แน่นอน นี่คือบทความความยาวประมาณ 800 คำเกี่ยวกับ Toyota Fortuner ปี 2025 ในภาษาไทย ขีดขีดขีด รีวิว Toyota Fortuner 2025 SUV ที่ตอบโจทย์ทั้งความแกร่งและความหรูหรา ในปี 2025 นี้ Toyota Fortuner กลับมาอีกครั้งด้วยโฉมใหม่ที่ทันสมัยและเทคโนโลยีที่ล้ำหน้า พร้อมเสริมสมรรถนะและความปลอดภัยให้เหนือชั้นขึ้นไปอีกขั้น โดยเฉพาะในตลาดประเทศไทยที่ SUV รุ่นนี้ยังคงเป็นที่นิยมอย่างต่อเนื่อง Toyota Fortuner ปี 2025 ได้รับการปรับโฉมทั้งภายในและภายนอก รวมถึงปรับปรุงระบบเครื่องยนต์และเทคโนโลยีเพื่อรองรับการใช้งานที่หลากหลาย ตั้งแต่การขับขี่ในเมืองไปจนถึงการเดินทางไกลบนเส้นทางทุรกันดาร ดีไซน์ภายนอกที่แข็งแกร่งและทันสมัย Fortuner 2025 มาพร้อมกับรูปลักษณ์ใหม่ที่โดดเด่นและมีเอกลักษณ์ กระจังหน้าแบบใหม่ขนาดใหญ่ตกแต่งด้วยโครเมียม ไฟหน้า LED พร้อมไฟ daylight ดีไซน์เฉียบคมเสริมด้วยกันชนหน้าแบบสปอร์ตและล้ออัลลอยขนาด 18-20 นิ้ว ขึ้นอยู่กับรุ่นย่อย ตัวถังรถยังคงเน้นความสูงใหญ่และแข็งแกร่งซึ่งเป็นจุดเด่นของ SUV รุ่นนี้เหมาะสำหรับผู้ขับที่ชื่นชอบความมั่นคงและโดดเด่นบนท้องถนน สีตัวถังมีให้เลือกหลากหลายมากขึ้น เช่นสีขาวมุก สีดำเมทัลลิก สีเงิน สีเทาด้านและสีแดงเข้มแบบพรีเมียมเพิ่มความหรูหราให้กับภาพลักษณ์ของรถได้เป็นอย่างดี ภายในห้องโดยสารกว้างขวางพร้อมฟังก์ชันล้ำสมัย เมื่อก้าวเข้าสู่ภายในห้องโดยสารของ Toyota Fortuner 2025 จะพบกับดีไซน์ที่เรียบหรูและใช้งานได้จริง เบาะนั่งหุ้มหนังแท้ปรับไฟฟ้าได้หลายทิศทางโดยเฉพาะเบาะคนขับที่ปรับได้ 8 ทิศทางพร้อมระบบระบายอากาศตัวคอนโซลหน้าออกแบบให้ทันสมัย พร้อมหน้าจอสัมผัสขนาด 9-12 นิ้วรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto ระบบแอร์แบบแยกอุณหภูมิซ้ายขวา เพิ่มความสบายให้กับผู้โดยสารในทุกที่นั่ง พร้อมด้วยช่อง USB และระบบชาร์จไร้สายสำหรับอุปกรณ์พกพา นอกจากนี้ยังมีระบบเสียงระดับพรีเมียมจาก JBL เฉพาะบางรุ่นที่ให้เสียงคมชัดรอบทิศทาง สมรรถนะเครื่องยนต์ที่ยอดเยี่ยม Fortuner 2025 มีตัวเลือกเครื่องยนต์ที่หลากหลาย โดยในตลาดไทยนั้นคาดว่าจะมีรุ่นเครื่องยนต์ดีเซลขนาด 2.4 ลิตร และ 2.8 ลิตร ซึ่งได้รับการปรับปรุงให้ประหยัดน้ำมันมากขึ้นและปล่อยไอเสียน้อยลง พร้อมระบบเกียร์อัตโนมัติ 6 สปีด หรือ 8 สปีดที่ตอบสนองได้ดีทุกจังหวะการขับขี่ สำหรับผู้ที่ต้องการความแรงเป็นพิเศษ ยังมีรุ่นที่มาพร้อมระบบเทอร์โบคู่ และมีรุ่นไฮบริดให้เลือกซึ่งถือเป็นการเปลี่ยนแปลงสำคัญที่ช่วยให้ Fortuner มีความทันสมัยและตอบโจทย์กลุ่มลูกค้าที่หันมาใส่ใจสิ่งแวดล้อมมากขึ้น ระบบช่วงล่างถูกพัฒนาให้รองรับทั้งการขับขี่ในเมืองและการลุยทางวิบากได้ดีขึ้น ด้วยระบบกันสะเทือนแบบ double wishbone ด้านหน้าและแบบสี่ลิงก์ด้านหลังให้การทรงตัวดีเยี่ยม เทคโนโลยีความปลอดภัยครบครัน Toyota Fortuner 2025 มาพร้อมกับระบบความปลอดภัย Toyota Safety Sense ที่ประกอบด้วย ระบบเตือนการชนด้านหน้าและช่วยเบรกอัตโนมัติ Pre-Collision System ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน Adaptive Cruise Control ระบบช่วยรักษาช่องทางเดินรถ Lane Keeping Assist ระบบเตือนเมื่อรถออกนอกเลน Lane Departure Warning ระบบเตือนจุดอับสายตา Blind Spot Monitoring กล้องรอบคัน 360 องศา ระบบช่วยจอดอัตโนมัติ นอกจากนี้ยังมีถุงลมนิรภัยรอบคัน เข็มขัดนิรภัยแบบดึงกลับอัตโนมัติ และโครงสร้างตัวถังแบบ GOA ที่ได้รับการออกแบบมาเพื่อรองรับแรงกระแทกและลดความเสียหายจากอุบัติเหตุ สรุป Toyota Fortuner 2025 คือ SUV ที่ผสานความแกร่งความทันสมัยและความหรูหราเข้าไว้ด้วยกันอย่างลงตัว ไม่ว่าจะใช้ในชีวิตประจำวันหรือเดินทางไกลในเส้นทางสมบุกสมบัน รถรุ่นนี้ก็สามารถตอบโจทย์ได้อย่างครบถ้วน โดยเฉพาะผู้ใช้ในประเทศไทยที่ให้ความสำคัญกับความอเนกประสงค์ ความน่าเชื่อถือและเทคโนโลยีความปลอดภัย Fortuner ยังคงรักษามาตรฐานไว้ได้อย่างน่าประทับใจ ขีดขีดขีด หากคุณอยากให้แปลเป็นภาษาอังกฤษ หรือจัดรูปแบบเป็นบทความรีวิวพร้อมภาพประกอบ แจ้งมาได้เลย